สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องพระเครื่องไทยครับ วันนี้เรานำเหรียญหลวงพ่อทองนะฮะ วัดเกาะราษฎร์ศรัทธาธรรมครับ หรือวัดปกปากครับ มาให้รับชมกันนะครับอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ เป็นหลวงพ่อทอง แล้วก็จะมียัน เฮ้ยไม่ใช่ยันครับเป็นลวดลาย ด้านข้างสวยงามนะครับ ด้านข้างตัวหนังสือก็จะมีอยู่ แล้วก็มีฉัตรอยู่ข้างบนนะครับ ตรงหูก็จะมีลายไทยอยู่นิดๆด้านหลังเขียนงานเท เฮ้ยไม่ใช่งานเทครับโทษที งานหล่อพระประธานครับ ยกช่อฟ้าอุโบสถ วัดเกาะราษฎร์ศรัทธาธรรมเห็นไหม ศรัทธารามโอ้ผมพูดผิดอีกแล้ว วัดเกาะราษฎร์ศรัทธารามครับหรือว่าวัดปกปากครับ หลวงพ่อทองปลุกเสกนะฮะ4 มีนาคม 2520 อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นยันนะครับ ก็เป็นเหรียญอีกสวยงามน่าเก็บอีกเหรียญนึงนะครับ เรายังไม่ได้ดูขอบเนาะ มาดูขอบข้างกันครับขอบตัด ครับผม ครับผมเช่นเคยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราโพสต์ในแต่ละวันทุกๆวันครับ และขอขอบคุณสำหรับผู้ที่กดติดตามนะครับและรับชมคลิปของทางช่องพระเครื่องไทย มาโดยตลอดนะครับขอบคุณครับ